โอเคผมกุญการสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมที่ก็อยู่กับผมแมจิทิวินี่นะครับซึ่งวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรทำนั่นเองนะผมก็เลยจะมาเล่นจีเดียนแซนนั่นเองนะครับผมนะฮะในมือถือแล้วกันนะครับผมนะฮะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าโอเคปรับเสียงเดี๋ยวดูออปชั่นก่อนโอเคผมจะปรับเป็นแม็กแม็กแล้วก็อันนี้เป็นอันนี้กันนะครับโอเคเริ่มเกมกันเลยดีกว่าอืม ใช่นี่เราก็สุดร้อนสุดโจรอะไรแบบนั้เรากำลังลงจากสนามบินนั่นเองนะครับผมซึ่งเราจะมาอ่น่าจะเป็นงานศพของ แม่หรือพ่อก็ไม่รู้จำไม่ได้นะครับผมมันเป็นเกมเรื่องสมัยเก่าแล้วจะผมลืมไปหมดแล้วนะครับแล้วก็มีตํารวจแต่ผมมาจับเรานะครับมั้งนะครับผมซึ่งอ่าจับเพราะอะไรวะไม่รู้เหมือนกันยุมม่งไปเกินเลยอขออังสากิตด้วยนะครับผม เกมตำนานน่นมอือหือโอ้ตังรอนม่ต mm ้ง hmm. คืนรถ หัวโขกกับตู้ใช่อ๋อเป็นหลุมศพแม่นั่นเอง Me ดูไปนะผมจะไปก็ได้ยินเสียงเกมหรอแล้วจะได้ยินเป็นเสียง,งผมพูดแทนนะโอเคพราเสียงเกมมันไม่ได้เข้าหูฟังนะครับเ,เวลาอัดมันไม่ได้เข้าด้วยนะเสียงเกม เดินไปพูดไปบทนไปอือโอเคโอเคได้เริ่มเล่นแล้วนะผมจักรยานที่อ่าโอเคแล้วก็มุมมอง กระโดดยังไงวะนะะอาอตรงนี้เอ้ยเอ้ยสวัสดีครบับผมพึ่งลงจากรถตำรวจครับน้องสาวไปต่อดีกอ่าอืมโอเค เออขึ้นไม่ได้อ่ะเออขึ้นได้สินี่เป็นไงล่ะขับจักรยานเราต้องขับดีๆนะโรคครับโรคครับท่านครับโอ้ยชนชนอีกแล้วไอ้อยรถอะไรเนี่ยไม่ชนผมทำไมเนี่ย ไปหรืออ่ะครับมีรถอะไรให้ยืมหรือเปล่ามีรถอู้แมปเป็นโหลดด้วยฮะสวัสดีเพื่อนอมีปัญหาอะไรเพื่อน <Wait. S 1> ไปแหละไม่มีตำรวจมา วันจีน้งีปุนตุ๊รวมกูไม,มเดินอะไรตรงนี้นนะโอเคนใบไม้ว้าวคิปจะติดเหลืองเรียบไปกัน คอ okay. เรามาถึงบ้านแล้วนะครับผมไงบ้านเรากลุมม่มเขาัมเลยอยื้มมีรูปเนี้ย U bent de roodhout, woon. Hey, hey. Het is It's me, Carl. niet hij. <laughs>

โอ้โหอันนี้คนหนึ่งชื่อสบู่คนหนึ่งชื่อสวิกโอ้โหอะไรวะนะ ยิงรถเราที่ขี่มาโอเคไปหาจักรยานแล้วก็ขับตามชนบาขับตามคนนี้อ่ะอืมอีอ,อ่านี่โชว์โชว์ยกล้อโชว์ยกล้อโชว์เปไละไรเปไละไเปไ็อะเออโอ้โหโดนยิงไปแล้วไม่อยู่แล้วอืมยิงโดนก็มาดินี่สเต็ป ปั่นจักรยานขั้นเทพน้อยเนี่ยอะไรวะเออโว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 วเชฟววอีสเบกอืมอะไรยักษตาบิอะไรอะไรไม่ได้แดกผมโลโอ้ยโดนยิงโอทุกครับ เออโทษครับผมเอ้ยต <m> ิดดาวเฉยเอเวนมองเห็นเสาไฟชนเต็มเต็มเลยอ่ะโอเคขับตาเพื่อนไปนะครับผม เราขบับตามไปแล้วเพื่อนนี่เป็นไงล่ะนี่ะฮะไอ้ชูบจะตื่นนะฮะตามเพื่อนไปก่อน 哇哦，嗯哼，爸爸。